อันนี้เป็นแก้วที่ทำอยู่ปัจจุบันนี้นะเป็นแก้วกลึงแก้วขัดอย่างเงี้ยอันนี้ไม่รวมแก้วแก้วพวกนี้ก็จะทำนะ ทำการทำขั้นตอนก็จะยุ่งยากต้องเอามาต้มมาอบมาขัดมาอะไร ก็ราคาค่อนข้างจะสูงอยู่นิดหนึ่งนะครับผมส่วนขนาดที่ว่าพี่ๆจะสั่งเอาไปจำหน่ายเอาไปขายอย่างเงี้ยเนาะผมก็ทำอยู่ประมาณเนี้ยนะมีแค่ 4-5 แบบนี่แหละ 4-5 ไซส์เนี่ยเนาะ อาจจะสั่งเอาเดือนละเป็นหมื่นเป็นแสนใบผมก็ทำให้พี่ๆได้นะ ขนาดผมจะระวัดให้พี่ดูตามแต่ละไซส์ละไซส์นะครับเอาเริ่มต้นตั้งแต่ ขนาดเล็กสุดนะครับผมขนาดเล็กสุดนี้ความสูงเนาะ ความสูงอยู่ที่6เซน ความกว้างก็อยู่ที่ประมาณสัก6เซนอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วต่อมาเป็นอีกใบหนึ่งเนาะ ใบนี้ ความสูงก็อยู่ที่ประมาณสัก 7-8 เซนเนาะประมาณ8เซนเนาะความกว้าง อยู่ที่6เซนนะครับผม6เซนถึง7เซนนี่แหละครับผม อีกขนาดหนึ่งก็จะค่อยไล่ไว้วัดให้พี่ดูเนาะว่าขนาดความสูงแต่ละอันเท่าไหร่อันนี้ขนาดประมาณ9เซนนะครับผม กระบอกก็ส่วนมากก็อยู่ในเกณฑ์ใกล้เคียงกันประมาณอยู่ที่ประมาณสัก7เซน7เซนกว่าอย่างเงี้ยครับผม อันนี้ก็เป็นอีกทรงหนึ่งเนาะนี่ สองตัวนี้จะขนาดเท่ากันนะครับผมขนาด12เซน อันนี้ก็12เซนนะครับผมกระบอกก็อยู่ที่ประมาณสัก7เซน7เซนกว่านิดๆอยู่ในเกณฑ์นี่แหละครับเพราะว่าผมใช้เป็นพวกไผ่นวลเนาะไผ่นวลทำนะครับผมหรือว่าปลายไผ่สร้างหมุนทำอย่างเงี้ย งานก็จะออกมาประมาณนี้เพราะการทำแก้วเลยนะ เราจะไม่ใช้ไม้แก่นะถ้าเป็นไม้แก่นะที่เขาทิ้งไว้สักพักหนึ่งมันก็จะแตกเลยอย่างเงี้ยนะ นะครับงานตัวนี้ถ้าพี่ๆเอาไปใช้งานเอาไปล้างเอามาทำใช้ต่อได้อย่างเงี้ยเกิดว่าบางครั้งมันจะมีเชื้อราอะไรขึ้นมาเราก็เอาไปต้มนะเอาไปต้มก็เอาไปตากแดดให้แห้งก็ใช้ได้เหมือนเดิมแต่ว่าตามปกติของแก้วเนี่ยเราใช้เสร็จแล้วเราก็ตากให้แห้งเนาะตากให้แห้งก็กลับมาใช้เหมือนเดิมอย่างเงี้ยล้างเราอย่าให้มันอยู่ในที่ชื้นนะ นี่ผมก็นำไปใช้กลับไปกลับมาอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอันนี้เราผ่านการต้ม การป้องกันมอดแล้วต้มด้วยน้ำส้มสายชูกับเกลืออย่างเงี้ยครับผมงานแก้วน้ำเนาะมันมีที่ว่าขั้นตอนการทำมันจะยุ่งยากอยู่นิดหนึ่งราคาก็เลยขายถูกไม่ได้เนาะถ้าเราขายไอ้ใบละ10 บาทได้ทำไม่คุ้มค่าแรงอะครับผมเพราะว่าการทำแก้วเนี่ยมันมีหลายขั้นตอนต้องเอามาอบตามที่กระบวนการที่ผมทำให้พี่ดูเนาะ ทั้งขัดทั้งกลึงอย่างเงี้ยกว่าอบให้แห้งก่อนต้ม ก่อนเรามาอบ ถ้าเราไม่อบเอาไม่ตากเนี่ยมันจะใช้งานไม่ค่อยดีนะมันจะยุ่งยากอยู่นิดหนึ่งกับการทำแก้วนะแก้วนี้อยู่ที่ว่าพี่ๆจะเอาไปใช้งานประมาณไหนพี่ก็ดูตามความเหมาะสมของหน้างานตามร้านอาหารตามร้านเหล้าตองตามนู่นตามร้านกาแฟอย่างเงี้ยนะ อยู่ที่ว่าพี่ๆเขาจะเอาไปนำไปใช้งานให้มันเหมาะสมกับหน้างานและชิ้นงานของเรานะครับผม กับแก้วไม้ไผ่นะครับผมเบอร์โทรผมก็เบอร์โทร 0899502128 นะครับผมมีหลายๆทีมที่ติดต่อกับทางทีมงานก็ได้ครับผม เผอิญ ทีมงานกับพี่ตีเขาเนาะพี่ตีพี่นิดอย่างเงี้ยพี่ตีครับเบอร์โทรอะไรพี่
0815778133 ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเขาไปดูอีกอันหนึ่งเนาะกับการทำแก้วนะครับผม